โอ้ยอย่าดึงเว้ย
เอ้าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อหาอยู่หากินคือกะละละ
ให้ห้องนั้นเลยมันก็ เฮ็ดน้ำบ่เป็น
มีบ่ครับ
ทางนั้นก็ใส่หมอง
มันทองไม่อันเฮาเอาปลาดุกแท้
ลูกไปบ่รู้หมดลูกไปบ้าง
พี่มันอยู่นอก
ใส่หมองน้ำเลิกน้ำเลิก
มันจับมันก็แปะ นี่เอาตัวนี้ก่อน
บ่อที่เลิก
มันยุ่งกับทางเงินนี่ เอาตัวนี้เข้าก่อน
บ่มี
เอาเฮ็ดให้
มันอยู่ในนี้
คันแนวนี้มันร้อย
มันปลอมมัน
เออเขามาเปิ้นไปก่อน
เด้ๆๆเต้นแล้วเต้นแล้ว
เขาปกไปก่อนเขาปกกันไป
คือกลางเรือได้เนาะ
เขาบอกนะเฮ้ยเนี่ยบ่มีเหือนะ เออ
น้ำเลิกน้ำเลิก
โอเค โอเคโอเค โนฟอร์ม
โอ้ยเอาด่างเขียวมาเนาะ
มันเบิดบาทเดียว นี่ ไอ้บอลมันใส่บอลตัวนี้มันตัว โกมาก
ใช่บ่มีหลักเนาะ
บ่มีเขาไปเปิ้ลไป
เอาเลยมองใหญ่หากลางไหม
เออ เออร้อยร้อยบัดนี้ ร้อยบัดนี้เขาต้องพุ่นบัดนี้ เออ
วิธีหาอยู่หากิน
ไป
กินข้าวแลงข้าวง่ายจึงบอกบ่
ของแรงง่ายจะบอกเออเฮ้ย ไปเลย
ใช่ชาม
อย่าบอกใครเด้อ
เขาทั้งนั้น
ใช่ชามไล่ออกไล่ออก
โอ้
เอาชามบักงามเลยมาเอิ้นว่ามาพี่ชามอยู่พี่ก็มีมันว่ามาเอาแล้วแม่
นั่งอยู่นี่เย็นเจี๊ยบ
มาช่างใส่ชามสิก่อนฮะ ไม่เฮ็ดอันนั้นมันบ่ได้ดอก
โอ้สั่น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 
น่าว่ากลางในเฮือมันก็ยังบ่ได้คันว่ามีปอมมีแปมเลยนะ เทือนเลยน้องว่ากลางมันก็แล้วเลยละ
ไป ไป ไป
พวกนั้นแหละสิกิน พวกเฮานี่บ่ได้กินละ
เห็นบ่เห็นบ่
บ่ได้นะมอง
เอา เฮ้ย ปลูกปลอม ปลูกปลอมไทยปลอมมันแล้วนะ
มุด แล้วมุดแล้ว
ฟังเสียงของเฮาเด้อหมู่ ขี้แก้วมันบ่ได้ตายเลย
แน่ แน่
ตีนชี้ฟ้าเด้อพี่น้อง
ตีนชี้ฟ้าเลย
จังซี่น่ะมีอาการ บ่น้อยก็ใหญ่ บ่น้อยก็ใหญ่
ได้บ่
โอ้ย <laughs> พ่ออยู่ผู้สันไม้
ไม่โอ้ย
แก่แล้วมันลอดออกมาเลย มันแล่นไป มันเป็นฟอง
เอาไหมครับ
บ่ทันวิดไม้
เอามาลุ้นนำกันพี่น้อง แก่ขึ้นมาเบิ่งดู มีหยัง มีหยังอยู่ในกอไผ่ บ่ออก โอ้ย มันถืกไม้
ลากไปเลย ลากไปเลย
โอ้ มันบ่เข้านะ มันพุ่ม
ถืกไม้พี่น้อง
ไปใช้ตรงไหน
บ่หมานแล้วมันถืกไม้
โอ้ ไม้หมดแล้วตัวนี้
มันสิเอาบาดเดียวพี่น้อง
อันนี้ว่าไม้มี มีไม้ ไม้มี
โอ้ย ลูกก็ขึ้นเทิงเบิด
ลูกอยู่เทิง
โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋
โอ้ย บ่เข้าระบบแล้ว ออกหมด
โอ้ย โอ้ย โอ้ โตพี่น้อง
นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
โอ้ย
อ๋อ บักใหญ่
โอ้ย
เอาแล้ว บาดละโตก็เอาละเนาะ
นี่ เอา ปั้นทุนอุ่นใจ โอ้ ปั้นทุนอุ่นใจแล้วตัวนี้เลย เอา ปั้นทุนอุ่นใจ
แน่ ได้ละ เอา ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ เพิ่นว่าได้ตัวหนึ่ง
จี่ก่อน
คลิปนี้สั้นๆ ส่ำนี้แหละเนาะ บ๊ายบาย